ขอบคุณความจน ที่ช่วยหาคนจริงใจ อ้ายคนเดียวบ่ทิ้งไป ยามที่ใจต้องพ่ายชะตา เมื่อตอนได้ดีน้องเคยมีหลายคนเกี่ยวพา แต่พอความจนเข้ามาโทรหาก็บ่รับสายหมอกดำคุมใจ พึ่งใครไม่ได้จริงๆญาติไม่ยอมให้พักพิง เพื่อนทิ้งน้องสิ้นทางไป อยู่ในห้องเช่า รอวันเขาตัดน้ำตัดไฟ โชคดีที่ยังมีอ้ายมาช่วยไว้ทันเวลา ถึงยามขาดแคลนชีวิตแสนบนเส้น ได้ ฟางเส้นสุดท้าย คืออ้ายนั้นยื่นมือมา ทุกนาทีเก็บอ้ายรวมจนบ่เคยล้างลา อยู่ใกล้ให้ความปรึกษา นำพายามน้องสับสน ขอบคุณความจน ที่ช่วยคัดคนจริงใจ หนึ่งเดียวก็คืออ้ายบ่มีใครที่ใจวกวน ข้อสอบวัดใจ คือชีวิตก็คือความจน วันนี้น้องประกาศผล คนสอบได้ คืออายคน เดียว
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่มาแวะฟังเพลงกับยายเปิ้ลนะคะ แล้วก็มาชมผัก ไปด้วยกันนะคะ นี่คือถั่วฝักยาวเลยค่ะ ได้เห็นบ่ ถั่วฝักยาว เห็นบ่ค่ะ งาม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 ถั่วฝักยาวขอยเห็นบ่ นะ ภูมิเดียวเด้อค่ะ ภูมิเดียว ปีที่แล้วปลูกหลาย แต่ว่ามันกินบ่ทันค่ะ ในตู้แข็งกะเฮานอก เฮาลวกๆแล้วเฮานอกน้ำเย็นนะคะเอาแล้วเฮาก็เก็บใส่ในตู้แข็งได้นะจ๊ะ โอ้ยต้นนี้ค่ะกำลังงามพี่แม่พ่อข่อย ถือว่าเลิศนะคะปลูกที่เมืองนอกได้นี่ มะเขือค่ะมะเขือกำลังเป็นหมากพุ่นน่ะ ผักกาดข่อย มันเกิดเองนะคะเด้อเม็ดมันเหี่ยใส่ เห็นบ่ค่ะ งามงามผักกาดอีแม่ มะพริกกำลังงามค่ะ โซ่แล้วโซ่อีกนะคะ ผักบุ้งค่ะผักบุ้ง บักเขียเคียให้งามค่ะ เก็บไปหลายแล้วค่ะบักเขียเคียข่อยเก็บไปหลายแล้วเด้อค่ะเด้อมื้อน่ะบักพริกเห็นบ่ บักพริกกำลังออกดอกเป็นหมากอ่อนแล้วจ้า เบิ่งข้างบักถั่วข่อย <laughs> อีกก่อหนึ่งนะคะเนาะ โอ้เวียนหัวเวียนหัวขอโทษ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 ค่ะ ขอโทษหลายๆนะคะเด้อ จ้า เขียวไปหมดเลยค่ะ นี่แหละค่ะตอนเช้าตอนเช้าก็หดเป็นชั่วโมงเลยค่ะนะอ้อมบ้าน บักถั่ว กำลังได้ตำแล้วค่ะ เห็นบ่ค่ะ หน่วยยำยางแล้วค่ะหน่วยยำยาง จ้ะ บักเขือนี่ก็ได้กินแล้วค่ะบักเขือตอแหลนี่ เป็นหมากหลายโพดค่ะ นี่มะเขือตอแหลข่อยนี่เก็บไปหลายแล้ว ลูกตะเกียบนี่ก็ได้กินหลายแล้วค่ะ โอ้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 ใช่ละ อุ่นน่ะหมากเขือข่อยมาบอกง่ายเลยลูกนี่เห็นบ่พี่น้อง พูดน่ะ ผักนี่สิไปคั่นส้มบ่นี่มันหลายหลายนี่ จ้าขอบคุณนะคะ ที่ติด ที่เข้ามารับชมติดตามนะคะเนาะเอาไว้ ชมคลิปหน้าเด้อค่ะ เด้อขอบคุณหลายๆจ้า โทษเด้อค่ะ เด้อเวียนหัวไปหน่อย ฝากกด ไลค์กดติดตามสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะจ้าขอบคุณจ้า จากยายเปิ้ลนะจ้าเด้อ